ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับ ผมสำหรับพ่อวีวีระพงษ์บอกเหตุผลแล้วว่าเป็นหยังคือบ่รับน้องคอปเตอร์ ไปอยู่วงศิลปินภูไทนำ FC เรียกร้องหลายหลายแต่สุดท้ายพ่อบอกว่าทำไม่ได้ เป็นเพราะว่าหยังปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งก็บักหลานหนุ่มจิระนะครับ ลูกทุ่งหมอลำที่มีกระแสอยู่ตอนนี้น้องคอปเตอร์พี่น้องครับผมแล้วก็พ่อวีวีระพงษ์จากศิลปินภูไทเนาะก่อนหน้านี้พี่น้องครับผมอุ้ยนับถือกันเป็นปู่เป็นหลาน นับถือกันเป็นแบบว่าเคลื่อนว่าอย่างกันเนาะญาติพี่น้องที่ น้องคอปเตอร์นี่ไปอยู่กับแพรวพราวแสงทองไปอยู่กับพยาบาลฟินแลนด์ก็คือพยาบาลฟินแลนด์กับแพรวพราวนี่ก็คือเป็น feel ลูกของพ่อวีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ที่นี่น้องคอปเตอร์ก็เลยมีศักดิ์แบบว่าเป็นหลานเป็นปู่กับหลานกันยังประมาณนี้แหละพี่น้องครับผมมาที่นี่ FC เรียกร้องแห้งๆว่า คือบอเอาน้องคอปเตอร์ไปบอกไปสอน ไปเรียนร้องเรียนล่ำน้ำแน่พ่อวีคือว่าไปอยู่ศิลปินภูไทมันเป็นแนวใดพี่น้องครับผมกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมถึงในเมืองเรื่องเล่าต่อจากนี้แล้ว อยากแสดงความเห็นเขามาแสดงเขามาว้าวมาโสมาพิมพ์มากันแล้วกันพี่น้องครับผม ซึ่งเรื่องเล่านี่หนุ่มจิราสิบตอบเองบ่เว้าเอง ออกจากปากพ่อวีได้ว่า เหตุผลทำไมถึงไม่เอาน้องคอปเตอร์ไปอยู่ศิลปินภูไท เหตุบ่ได้พออย่างไปฟังกันพี่น้องครับผม
พ่อก็อยากมาตอบคำถาม ที่คำถามหลายๆคนทักเข้ามา โทรเข้ามาก็มี นะครับ เรื่องคอปเตอร์ครับ น้องคอปเตอร์ กะ ที่ว่าเฮาได้มีนามได้ใส่คำว่า เป็นปู่นะครับ เป็นปู่ของคอปเตอร์ ก็เนื่องด้วยที่ว่า พ่อบิ๊กกับแม่แพ้วก็เป็นลูกพ่อวี นะครับฮักแพงแบ่งปันกันมาตลอดแล้ว กาบัดนี้คนก็ทักเข้ามาหลาย อยากให้ปู่วีเอาคอปเตอร์มาดูแล อยากให้ปู่วี ดูแลคอปเตอร์ อยากให้เอาคอปเตอร์มาอยู่วงศิลปินผู้ไทย หลายหลาย ครับ <coughs> อยากให้ปู่วีเบิ่งทุก วิธีก้าว
ครับ
อยากให้ปู่วีสอนทุกอันอิริยาบถ
ครับ
อยู่หั่นก็บ่คือผู้สอน
อืม
กาขอบคุณที่ให้เกียรติพ่อวี ว่าพ่อวีเป็นคนสอน หลาน น่าฟัง พอปู่วีสอนแล้วน้ำตาสิไหล กาขอบคุณหลายๆที่มองเห็นมุมพ่อวีในจุดนี้อยู่หั่นเมลุย แม่แพ้วพ่อบิ๊ก แล้วก็หลายๆพ่อหลายแม่อยู่หั่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็สอนน้องคือกัน ก็คันเฮาสิเอามาปึ๊บ มันก็เอามาได้อยู่แต่ว่าเอามาสิเอามาจังไดล่ะพี่น้องเพราะมันอยู่ในความดูแลของลูกอยู่แล้ว ของลูกแพ้วลูกบิ๊กอยู่แล้ว อันนี้พี่น้องก็ควรเข้าใจในจุดจังซี่ นำเด้อขอบคุณมากๆเลยที่ มองเห็นความสำคัญของปูวี
ครับ
ให้เกียรติปูวี ถือว่า เอิ้นว่าให้เกียรติปูวีเนาะว่าอยากให้ปูวีนี่สอนอยากให้ออกมาสอนอยากให้น้องคอปเตอร์นี่เป็นต้องโอเคนะทุกสิ่งทุกอย่างน้องคอปเตอร์ แฟนเพลงบอกจังซี่ปูวีก็คงจักแฟนคลับของน้องคอปเตอร์นะครับเอาจังซี่ดีกว่า ปูวีว่า ปูวีสิมีใส่เวลา เป็นประโยชน์สำหรับกับน้อง สิใส่เวลาให้มากขึ้นที่จะคอย support ทางโทรศัพท์หรือว่านานๆที่เห็นกันเทื่อวงไปก็มีงานเนาะระยะนี้ก็สิอันความไปหากันก็สิหน่อยแต่ว่าขันบ่มีงานนี่บางเทื่อคอปเตอร์ก็อาจจะมาเล่นบ้านพ่อวีก็ได้ มาเล่นนำพ่อวีก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องป้องไปนะครับเอาช่วงนี้ก็คือสิโทรศัพท์หาน้อง นะครับเจรจากันทั้งโทรศัพท์สอนลูกทั้งโทรศัพท์สอนหลานทั้งโทรศัพท์ดีกว่านะครับเป็นอยู่ในความควบคุมของ พ่อบิ๊กแม่แพ้วแม่ลุย นะครับต้องพูดกับว่าแม่ธรรมดาสอนอยู่ตลอดโทรหากันอยู่ นะครับผู้พ่อนี่ ผู้วีนี่ก็โทรหาแม่แพ้วโทรหาพ่อบิ๊กอยู่ดีนะครับโทรหาแม่ลุยอยู่ตลอดว่าเป็นจะได้จังไงใจเพิ่นก็บอกไว้พ่อเอ้ยพะนะอันเจ้าก็ซอยอีกแห่งหนึ่งเด้อซอยกันสอนน้อง อยากให้น้องดีๆเบิดทุกคน ขอบคุณแฟนคลับคอปเตอร์ที่นะครับทุกๆท่านอยากให้คอปเตอร์ไปถึงจุดที่ฝัน จุดที่สูงสุดเข้ามาศิลปิน นะครับพอวีก็ขอบคุณแทนหลาน นะครับขอบคุณแทนคอปเตอร์นำแล้วก็เฮามา เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขับเคลื่อนน้องคอปเตอร์ไปอยู่ที่จุดที่ มันดีนะครับ
โอเค เคลียร์ชัดพี่น้องครับผมพอวีตอบแบบชัดๆแบบละเอียดเลยแต่หนุ่มจิระเสื้อแบบนี้พี่น้องครับจังหวะเวลาและโอกาสที่เหมาะสม ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่ช้าก็เร็วหรือว่าอาจจะมีอย่างเปลี่ยนแปลงเฮากับบ่รู้พี่น้องครับผมแต่หนุ่มจิระเสื้อเนาะว่าเส้นทางสายศิลปินของน้องคอปเตอร์ยังไปได้อีกไกลและวงศิลปินผู้ไทยก็ยังอยู่อีกโดนวงแสงทองฟินแลนด์ก็ยังอยู่อีกโดนพี่น้องครับและมากไปกว่านั้นก็คืออยู่นำผู้ใดมันก็คือพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นก็คือครอบครัวหมอลำพี่น้องครับผม FC ก็บ่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจว่าคือบ่ออกมาบอกคือบ่ออกมาสอนคือบ่ออกมาอยู่นำจักเทื่อแน่เอาไปอยู่นำแล้วมันสิถึกใจมุเจ้าบ่ ดังนั้นพี่น้องครับผมหนุ่มจิระเสวาอยู่กับแพ้วพราวแสงทองอยู่กับพยาบาลฟินแลนด์อยู่กับนีลุยก็ดีคือกันหรือว่าไปอยู่กับพอวี่ก็ดีคือกันพี่น้องครับผมสุดท้ายไปทางแล้วมันอยู่ที่ตัวน้องด้วย เอาหมู่เฮาก็รอติดตามพัฒนาการของน้องแล้วกับพัฒนาการของความสามารถและ พฤติกรรมของน้องต่อๆไปกันแล้วกันว่าสิเป็นในรูปแบบใดหรือว่าในทิศทางใดหน้าที่ของเราก็คือช่วย support และส่งกำลังใจให้น้องคอปเตอร์ด้วยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มจิระเว้าส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวเว้าไปมันก็สิดราม่ากันนั่นนี่โน่นข่อยยังย้านดราม่าอยู่ข่อยยังย้านรถทัวร์อยู่ พี่น้องครับผมนี่คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระเอามาเว้ามาโสสู่กันฟังกับจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังเมืองหอดตอนนี้แล้วกดติดตามช่องข่อยเราไปกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ